สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด โปรดทราบ ประธานศาลฎีกาเผย ศาลทิ้งขนบเก่า ยึดมั่นหลักการ บริสุทธิ์ ยุติธรรม ไม่เลือกปฏิบัติ ประธานศาลฎีกาเผย ศาลทิ้งขนบเก่า ไม่ใช้อำนาจสั่งอย่างเดียว ปรับแนวคิดทำงานบริการ ยึดมั่นหลักการ บริสุทธิ์ ยุติธรรม ไม่เลือกปฏิบัติ เชื่อกระทรวงยุติธรรมที่ดี สร้างความมั่นคงให้ประเทศ สำนักงานกิจการยุติธรรม จัดการประชุมทางวิชาการระดับชาติ ว่าด้วยงานยุติธรรม ครั้งที่ สิบแปด ในหัวข้อการอำนวยความยุติธรรมในยุควิถีใหม่ สู่ประชาชน โดยได้รับเกียรติจากนางเมทินี ชโลธร ประธานศาลฎีกา กล่าวปาฐกถาในหัวข้อ การปรับกระบวนทัศน์ใหม่ของศาลยุติธรรมในยุค New Normal ผ่านระบบคอนเฟอเรนซ์ตอนหนึ่งว่าในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเป็นสิบปี ตนเห็นคนที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรม มีความพยายามจะขับเคลื่อนกระบวนการยุติธรรมอย่างเป็นกระบวนการ แม้จะยังไม่สมบูรณ์ หรือถึงเป้าหมายที่อยากเห็น แต่ในช่วง สี่ถึงห้า ปีที่ผ่านมา มีแนวโน้มที่เห็นได้อย่างชัดเจนมากขึ้น ว่ากระทรวงยุติธรรมทำให้คนในกระบวนการยุติธรรม ได้มีโอกาสเข้ามาทำงาน และแลกเปลี่ยนขับเคลื่อนไปด้วยกัน โดยเฉพาะในสภาพสังคมช่วงหลังที่เราเห็นว่าควรให้ความสำคัญกับกระบวนการยุติธรรมมากขึ้น เพราะต่างก็ตระหนักดีว่ากระบวนการยุติธรรมที่ดีและพึงประสงค์ไม่เพียงแต่ทำให้เกิดความเป็นธรรมหรือสร้างความสงบสุขให้สังคมเท่านั้น แต่กระบวนการยุติธรรมที่ดีและเชื่อมั่นได้ยังจะช่วยในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมและจะสร้างความมั่นคงของประเทศชาตินางเมทินีกล่าวว่าตนรับราชการมา สี่สิบ กว่าปี ได้เห็นกระบวนการยุติธรรมในช่วงหลังนี้มีแนวโน้มที่ดีขึ้น แม้จะมีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แต่การทำงานของกระบวนการยุติธรรมไม่สามารถหยุดได้ เนื่องจากเกี่ยวกับสิทธิเสรีภาพ ทรัพย์สิน และความเดือดร้อนจากข้อพิพาทของคนทั้งสิ้น ภาพของศาลในความคิดคำนึงของประชาชนที่มองจากข้างนอก ก็จะมองว่าศาลเป็นองค์กรที่มีความอนุรักษ์นิยม มีพิธีรีตอง หรือมีอะไรที่เป็นของตัวเองค่อนข้างมาก หรือเป็นองค์กรที่ใช้อำนาจสั่งอย่างเดียว ซึ่งเป็นภาพในอดีต แต่ปัจจุบันวิธีการคิดของศาลเปลี่ยนแปลงไปมาก เพียงแต่เราไม่ได้เปิดสิ่งที่เราคิดอยู่ในใจ ออกไปสู่สาธารณะ เรามองว่าในการพิพากษาคดีไม่ใช่การใช้อำนาจหน้าที่ แม้จะเป็นถ้อยคำมาจากศาลรัฐธรรมนูญหรือตัวบทกฎหมาย แต่คำว่าอำนาจอาจทำให้คนมองเราผิดไปจากสิ่งที่เราปฏิบัติต่อประชาชนหรือคู่ความที่เข้ามาในศาล ดังนั้นเราจึงเปลี่ยนมุมมองของศาลให้มีการทำงานเป็นแบบการให้บริการ เมื่อเรามีวิธีคิดเปลี่ยนไป แนวคิดก็จะเปลี่ยนแปลงไปให้เปิดกว้างขึ้น เพราะต้องคำนึงถึงความพึงพอใจและความคาดหวังที่จะได้รับ นางเมทินีกล่าวว่า นอกจากนี้ปัจจุบันผู้พิพากษาในระดับสูงทำงานเชิงรุกมากขึ้นในหลายรูปแบบ ผ่านสื่อในหลายอย่าง การที่ศาลออกไปหาประชาชนอย่างจริงจัง เพื่อให้ความรู้เรื่องกฎหมาย และบอกเล่าเรื่องราวในสิ่งที่ศาลทำ ทำให้เราพบว่ามีคนจำนวนมากยังไม่รู้สิทธิพื้นฐานในการเข้าถึงกฎหมายในนโยบายประธานศาลฎีกาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ภายใต้หลักการบริสุทธิ์ ยุติธรรม มีนโยบายอยู่ ห้า ด้าน เช่น ความเสมอภาค ที่ศาลพยายามทำอยู่ก่อนจะมีโควิด สิบเก้า คือการทำให้คนที่เข้ามาติดต่อในศาลมีความเท่าเทียมกัน ไม่เลือกปฏิบัติต่อใครคนใดคนหนึ่ง หรือกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเป็นพิเศษ เราจะกระจายความยุติธรรมออกไป ไม่จำกัดอยู่เพียงที่เมืองที่เจริญ เช่นกรุงเทพหรือจังหวัดใหญ่ๆ แต่ให้ไปถึงกลุ่มคนที่อยู่ในชนบทห่างไกล จึงมีการเปิดศาลในพื้นที่ห่างไกล ทั้งศาลแขวง ศาลจังหวัด เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนในการเข้ามาใช้บริการศาล เราจะไม่ยอมปล่อยให้พื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งในประเทศไทย กลายเป็นพื้นที่ที่ประชาชนไม่สามารถเข้าถึงบริการทางการศาล ทั้งในคดีแพ่ง คดีอาญาหรือส่วนต่างๆนางเมทินีกล่าวว่าในปัจจุบันการทำงานที่มีขั้นตอนยุ่งยากซับซ้อนไม่ใช่สิ่งที่ประชาชนจะยอมรับได้ เพราะยุคสมัยใหม่ทุกคนอยากจะใช้เวลาสั้นๆ เพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายและการเดินทาง ทำให้วิธีคิดของศาลเปลี่ยนแปลงไป เมื่อเราเริ่มต้นจากการคิดว่าต้องเป็นการให้บริการแก่ประชาชนและคู่ความ เราต้องคิดว่าเขาอยากได้อะไรเวลาที่เขามาศาลและควรจะได้รับกลับไปในระยะเวลาเท่าไหร่ ซึ่งสิ่งที่ประชาชนอยากได้ก็คงเป็นความถูกต้อง ความเป็นธรรมและความรวดเร็ว ส่วนเสียงวิจารณ์ว่าล่าช้า ชี้แจงว่าขณะนี้เราก้าวผ่านคำว่าพิจารณาคดีที่ล่าช้าไปแล้ว เห็นได้จากศาลในชั้นต้น มีคดีกว่าล้านคดี มีผู้พิพากษา สามพัน คน ซึ่งแต่ละคดีมีมาตรฐานระยะเวลากำหนดไว้ที่ต้องปฏิบัติ เพราะถือว่าความล่าช้า คือความอยุติธรรมอย่างหนึ่ง รวมถึงการขอประกันในศาลชั้นต้นภายในหนึ่งชั่วโมง ต้องได้รับคำสั่ง ขณะที่การปรับเปลี่ยนในศาลสูง จะนัดประชุม เพื่อหารือถึงการกำหนดมาตรฐาน ระยะเวลาพิจารณาคดี ในชั้นอุทธรณ์และฎีกา เพื่อประกาศให้ประชาชนทราบ สามารถตรวจสอบว่าการทำงานจะมีระยะเวลาเท่าไหร่ และจะมีการอ่านคำพิพากษาผ่านจอภาพไปยังเรือนจำ เพื่อให้จำเลยทราบสิทธิของตัวเอง หลังมีคำตัดสินได้ทันที ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ